มาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่ยิงหัวได้เยอะที่สุด ในเกมนี้บอกเลยว่าจับตาจับตูดดูนะครับเกมนี้ พูดอยู่อ่ะเอาไปนี่ฮะน้องอีลุงฮะ เอาไว้แล้วเรียบร้อยโอ้โหเจอน้องเมจิกเลเซอร์ อันนี้มึงใครเนี่ย อันนี้ ใครวะเนี่ย เมจิกเลเซอร์นี่ใครวะ ใครไม่รู้นะครับ <laughs> ที่รู้ๆดูก่อน อ้าวเราวิ่งสวนมาจากว่านี่โอ้โหโดนเลือดไปครึ่งหลอด โอ้โหวางไปวางไป วางไป โจ๊ะโอ้โหเต็มเต็มมาเจ็บหนัก พูดได้คำเดียว อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ยังไงครับ โจ๊ะโอ้ยหัวหนึ่งเม็ด แต่ไม่เจ็บมากเท่าไหร่อืมอืมอสูรนะเก็บไปหนึ่งครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหไม่ตายสักทีว่ะ โอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยแล้วเรียบร้อยไงท้องเก่งเลยเอาเรื่องฮะ เค ทู ที ฮะน่าจะจับคู่กับ เอ่อทางด้านคนหัวขาวหรือเปล่านี่ ยังไงครับปลดล็อกออกมาครับกาแล็ก กาแล็กซี่ ผมโดนโปรยิงตาย มีโปรคิมมี่คิมมี่มีโปรด้วยเหรอ เดี๋ยวยังไงครับ ยังไงครับโอ้ยเอา เอา กลัวบัง อันนี้คือคู่เราเหรอหรือยังไงเนี่ยช่วยพี่ฟูดูหน่อยสิว่าเรานั้นมันตึงขนาดไหนน้องชาย <laughs> เย่ฟ้าบอกได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้ครับพี่ฟู ยังไงครับดูสเต็ปพี่ฟ้าของเราจะมาครับ ไม่ธรรมดานะกระโดดโฉบนี่ไงน้องฟ้าบอกดูสเต็ปหนูซะก่อนพี่ยังไง สวนไปสวนมา ยังไงเราวิ่งมาทางซ้ายแล้วฟ้าได้เรียบร้อยฮะโอ้โห มันตัวตัวตึงจริงๆฮะน้องสาวคนนี้เอาฮะ ยัด ยังไง โจ๊ะ โอ้ย โจ๊ะโอ้โหจะยิงจะยิงอสูรโปนะพี่เกมหน้าแบนมันด้วยจัดไปน้องชายโอ้โหเฉียบอ๋อไม่ใช่ฮะจับคู่กับคนนี้อยู่ นะฮะยังไงเดี๋ยววิ่งหมาเหลี่ยมเหรอเล่นเหลี่ยมเลยไอ้หนุ่มเฮ้อเฮ้อเล่นเหลี่ยมเลยไอ้หนุ่มมาเทียบบอก แน่จริงก็มาซึ่งซึ่งหน้าดิอย่าเล่นหลงเล่นเหลี่ยมเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอมานี่ฮะ โอ้ยแล้วโดนเหลี่ยมไปหนึ่งเม็ดฮะ เล่นเหลี่ยมอ๋อชาร์จเข้าไปจังหวะนี้ วิ่งชาร์จเข้าไปแล้ว เหลี่ยมมันต้องเจอสายบุก ไปแล้วไม่เล่นละขี้เกียจพรุ่งนี้นะพี่อ่าได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวไปพรุ่งนี้เจอกัน แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่ยังไง มหาเทพยิงตัว มหาเทพยิงตัว ยังไงแล้วพวกมึงตอนไหนจะยิงกันตายแล้วเรียบร้อยฮะเอาแล้วน้องซ่อมไฟจับคู่กับใครเหมือนน้องฟ้าจะตุยเย่หรือเปล่าเรียบร้อยฮะโอ้น้องนบเก็บไปอีกหนึ่งฮะไปเจ็ดหัวเนี่ยเหลือจะเชื่อ เอายังไงครับน้องนบขี้เหลี่ยมตรงนี้ แล้วเรียบร้อยโอ้โหแดงแปรแดงแปรเลยกลัวบังอะกลัวบังได้เจ็ดหัว บังไปแอบอยู่ไหนมากลัวบังอะ บังมันเจ็ดแต้มแล้วอะน้องบังเล่นยิงหัวเก่งอะ เอาละครับบังกับนบครับตัวตึงในห้องนี้แล้วยังไงใครจะอยู่ใครจะไปแล้วน้องบังก็พยายามก็แบ็คแก๊กแล้ววงจะวงสุดท้ายจะบีบแล้วต้องรีบเคลียร์กันก่อนวงจะหายนะครับอันนี้ เหลวยังไงจับจับไปหนึ่งทีจับไปหนึ่งที ดีครับไปดีน้องอ้นอ่ะกลับมาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ไปพักหัวไปเหรอ เอาละครับ ไปละจู้ ไปละจู้เอาแล้วเข้าหัวหนึ่งเม็ดนะ โอ้น้องกลัวบัง อืมกลัวบังบอกมาดิมาดิมาจี้แล้วอยู่นอกวงอย่างนั้น ระวังด้วยนะครับวงก็บีบมาแล้ววงบีบหมดแล้วระวังเจอนัวด้วยเด้อ อันนี้ก็ยังจับคู่กันอยู่ครับนี่ฮะนี่ฮะใส่สุดจริงๆฮะน้องนบเก็บไปหงางระเบิดนะนี่ฮะเรียบร้อยขี้เหนือรอนัวเหมือนกันนะถ้าบทได้ยิงหัวเดี๋ยวยิงสามหัวให้ดู <laughs> บทได้ยิงหัวสามหัวให้ดู อ่า โจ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 โอ้ยแล้วปาระเบิดกรดมา ขี้เหนือแล้วตรงนี้สเปรย์ยิงทะลุไอวอลด้วย มันโปเปล่าเฮ้ย
Kill.